สวัสดีครับพี่น้องทาง YouTube นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับผมพี่น้องทั้งหลายที่ชมคลิปของผมผมครับขอบคุณมากๆนะครับผมที่ให้ความ เอ็นดูนะครับผมเอ็นดูลุงแก่ๆคนนี้คนหนึ่งนะครับผมที่ทำคลิปมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ไปตามมันละครับเนาะไปตามสภาวะอายุของเราและความรู้ของเรา เนาะเราจะไปแข่งกับช่องดังๆเขาไม่ได้หรอกครับ เราอายุเยอะแล้วแต่เราก็ทำคลิปที่ผมก็พยายามหาคลิปอะไรใหม่ๆมาลงแต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าจะตันผิงแล้วนะครับตอนนี้แบบความรู้เราน้อยเนาะเราแล้ว ทำคลิปเกี่ยวกับ ช่างซ่อมอะไรเนี่ยแล้วก็ทำลำไยด้วยนะครับผมผมก็ทำคลิปไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ ช่วยๆกันดูนะครับผมไม่เป็นไรช่วยกดกดไลค์กดแชร์อะไรได้นะครับไม่เป็นไร กดใจให้กำลังใจกันนะครับผมจะได้อยู่ในช่องกันไปนานๆนะครับ แล้วฝากเพื่อนรุ่นใหม่ก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมติดตามและคอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับผมแล้วเราจะติดตามให้กำลังใจกันนะครับผม เนี่ยครับกว่าจะมาถึง ระดับนี้ได้ผมก็ ทำมาหลายปีเหมือนกันนะครับแต่แต่อย่างว่าเนาะเราไม่ใช่คนดังไม่ใช่คนหล่อมันก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละครับ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างพอคุ้มค่าอินเทอร์เน็ตแหละครับผม โอเคครับแค่มาขอบคุณนะครับคนที่มาติดตามให้กำลังใจกันเนาะ เราก็อยู่กันไปแหละเนาะก็ว่าเงินลอยในอากาศเนี่ยเราสามารถคว้ามาได้ผมก็พยายามคว้ามานะครับผมคว้ามาโดยการทำคลิปทำอะไรเนี่ยครับแต่บางครั้งก็ไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะได้ติดตามกันตอนนี้รู้สึกว่าคลิปผมจะห่างๆไปหน่อยเนาะเพราะมันมันบางครั้งมันตันผิงเนาะในหัวสมองไม่รู้จะทำอะไรบางครั้งก็ทำซ้ำไปซ้ำมามันก็ ไม่รู้จะลงยังไงละ ก็บางครั้งก็มีโอกาสก็จะลงเกี่ยวกับการซ่อมเครื่องยนต์เล็กเครื่องอะไรแบบนี้ไปนะครับผม ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับคอยติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับผม โชคดีมีชัยทุกคนนะครับผม